ท่านผู้ชมครับ winch ใหญ่ๆของ Hi-Winch เนี่ยนะครับ พวกตระกูล X 18,000นะครับ ที่ขนาด 8 ตัน 10 ตัน 20 ตันนะครับ หรือ 22 ตันนะครับ เป็น winch ที่ทางเราติดตั้งให้กับรถบรรทุกมากที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่า winch ที่ทางเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ ใช้งานได้จริง และปลอดภัยกับผู้ใช้อย่างมากครับ โดยเฉพาะเรื่องของเบรกตัว winch เนี่ยนะครับ ไม่ลื่นไม่ไหล เป็น winch ที่แรงดึงเต็มมอเตอร์ใหญ่ รับงานหนักๆได้ดี และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ใช้ส่วนใหญ่ จะใช้งานไม่เป็น เพราะฉะนั้น winch หากไม่อึดจริง ไม่เหนียวจริง ก็ใช้ได้ไม่นานก็จะเกิดความเสียหายกับตัว winch ผลที่ตามมาก็คือลูกค้าส่วนใหญ่จำเป็นที่ต้องซื้อ winch ใหม่ และหาที่ซ่อมไม่ได้ ปัญหาที่เกิดทั้งหมดนี้นะครับ ทาง Hi-Winch เนี่ยนะครับ เรามีทีมช่าง มีวิศวกรออกแบบ และมีอะไหล่พร้อมที่จะดูแลให้กับลูกค้า ดังนั้น การบริการหลังการขายนะครับ ใน winch หลักหมื่นจนถึงหลักแสนอย่างนี้นะครับ ท่านทิ้งไม่ได้ครับ ถ้าทิ้งแล้วเนี่ยซื้อใหม่ในเรื่องใหญ่มากเลยทีเดียวครับ งบประมาณจะไหลไปเรื่อยๆ การเปลี่ยน winch ใหม่ก็หาใช่ว่าจะจบปัญหา ก็จะต้องโดน ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้นะครับ winch ไฮดรอลิกกับ winch น้ำมันอย่างไหนน่าใช้กว่ากันนะครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ท่านผู้ชมครับ winch ในปัจจุบันนะครับ หมายถึง winch ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างจะไปไกลมากด้วยคุณภาพของตัว มอเตอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้าเกียร์นะครับ ไปไกลมากครับ ดังนั้นนะครับ ระยะหลังๆเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือก winch ไฟฟ้ามากกว่า winch น้ำมันนะครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งก็คือแรงดึงเนี่ย ไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยเยอะนะฮะหลายสิบตันก็มีนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลา maintenance ดูแลเนี่ยนะครับไม่ต้องจอดรถนะ ลูกค้าสามารถที่จะถอด winch เนี่ยครับส่งให้ช่างซ่อมหรือตรวจสอบ ให้พร้อมใช้งานได้ โดยที่ไม่ต้องจอดรถหรือทิ้งรถไว้นะครับ ก็คือนำรถไปใช้งานได้เลยได้ต่อเนื่องได้เลยนะครับ แต่ winch น้ำมันไม่ใช่นะครับ หรือ winch ไฮดรอลิกทำอย่างนั้นไม่ได้ครับ จะต้องจอดรถแล้วก็กว่าจะเสร็จเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เป็นอาทิตย์มันก็จะเกิดความเสียหายกับ ผู้ใช้งานเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ winch ที่ใช้ในรถราชการนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากนะครับ บริษัทหรือโรงงานที่ ประกอบรถยนต์ขนาดใหญ่ๆนะฮะเช่นรถดับเพลิงรถ ขนขยะหรือรถราชการอะไรใหญ่ๆทั้งหมดนะครับ เวลาประมูลเข้าไปแล้วนะบางสเปคที่ต้องมี winch เข้ามาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า winch ที่ อึดและทนรอดมาเนี่ยนะครับก็คือ Hi-Winch นะครับ ส่วน winch ทั่วๆไปนะครับ ลูกค้าบางเจ้าก็ประมูลเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ใช้ได้ไม่นานก็ต้องเสีย แต่งานราชการจะต้องรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นนั้น1 ปี แต่1 ปีแล้วใช้ได้ไม่นานก็เสียนะส่วนใหญ่ ผู้ประมูลก็จะต้องซื้อ winch ใหม่เนี่ยไปทดแทน winch เดิมที่ซ่อมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นทำให้ ขาดทุนมากแล้วก็ต้องส่งตัวใหม่อยู่หลายตัวครับ ดังนั้นนะครับ winch สำหรับรถราชการนะครับจะต้องเป็น winch ที่แรงดึงแท้ มอเตอร์ใหญ่แล้วก็มีความอึดกว่าปกติมากเลยทีเดียวครับ
ดึงรถขนาดประมาณ 11 ถึง 13 ตันนะครับ ที่น่ากลัวก็คือสลิงขาดนั่นเองครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทางเรามีทีมช่างประจำนะครับที่สามารถที่จะ ไปติดตั้งนอกสถานที่ได้และรวมทั้งมีอะไหล่ไว้บริการเต็มพิกัดเลยทีเดียวครับและด้วย พลังและคุณภาพสินค้าค่อนข้างสูงกว่าปกติในท้องตลาดผลงานจึงออกมามากมายก่ายกองดังภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นคือบางส่วนของงานติดตั้งรถบรรทุก10 ล้อ 6 ล้อ ครับมาดู winch ที่ใหญ่ที่สุดของ Hi-Winch นะครับก็คือ X 18,000 11 ตัน 24 โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ขนาด 8 แรงม้านะครับมอเตอร์จะใหญ่มากเลยครับนะ ยาวใหญ่มากครับเพราะนั้นแรงดึงมันก็เลย ค่อนข้างสูงนะครับนะฮะถ้าสเปคเป็น 10 ตันขึ้นไปถ้ามอเตอร์เล็ก ส่วนใหญ่ก็จะไม่เต็มครับทีนี้ตัวนี้มอเตอร์ก็ใหญ่ๆมากอ่ะทีนี้มาดูความเร็วกันครับ ในการเก็บสลิงเปล่าๆนะครับ11 ตันความเร็วขนาดนี้นี่ถือว่าหายากครับนะเป็น winch ที่เหมาะกับรถบรรทุกนะครับหรือรถขนาดใหญ่หรือถ้าเป็นออฟโรดก็ประเภทขาโหดจริงๆนะครับอย่างเช่นสะพานเราเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ท่านผู้ชมครับ แรงดึงเต็มไม่เต็มเนี่ยนะครับรถราชการเนี่ยจึงจำเป็นมากนะครับ แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าแรงดึงไม่เต็มครับให้ดูที่ทุ่นมอเตอร์นะครับแรงดึงไม่เต็มเนี่ยจะเล็ก ผิดปกตินะครับแล้วก็เรื่องของเบรกวินเนี่ยครับ จะมีความทนทานที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นด้วยน้ำหนักรถขนาดมากๆเนี่ยหากว่าเป็นเบรกที่คุณภาพ ด้อยไปนิดนึงก็จะทำให้เบรกแตกง่ายส่งผลทำให้รถที่ใช้ในราชการต้องเสียและซ่อมอยู่ตลอดเวลาครับและวินราชการนะครับจะต้องคูณ2นะครับเช่นสเปคต้องการแรงดึง5ตัน เราจะต้องคูณ2นะครับก็คือซื้อ10ตันไปติดตั้งนะครับถ้าหากว่าซื้อตามสเปค ส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้ไม่นานก็จะเสียหายครับ